สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูปั่นอีกแล้วนะคะ เมนูปั่นเป็นเมนูที่กินทุกเช้านะคะ ปกติกินทุกเช้าจะเป็นผลไม้ปั่นแล้วแต่ว่าเราจะหาอะไรได้นะคะไม่หีนะคะ เพื่อ ด้วยอาการแบบ ขับถ่ายไม่เป็นนิสัยนะคะ ก็เลยพยายามกินเมนูปั่น อันที่แบบเป็นกาก เพื่อที่ มันอาจจะช่วยได้นะคะ สำหรับเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมี สับปะรด เดี๋ยวใส่สับปะรดเข้าไปก่อน ผลไม้นะคะ ไม่จำเป็นนะ คือมีอะไรในตู้หรือว่าเราหาอะไรได้เราก็จะใส่เลยนะคะ แต่ที่กินประจำก็จะมีสับปะรด แล้วก็ กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าใส่2ลูกนะคะ แล้วก็สับปะรด โอ้สับปะรด แอปเปิลนะคะแอปเปิลใส่ซีกหนึ่งแล้วก็เพิ่มสีสันหน่อย บีทรูทนะคะ เหี่ยวๆนะคะ อะไรที่มีในตู้เย็นเราเก็บมาใส่ให้หมดนะคะ กินได้นะคะ แล้วก็เราไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ เป็นน้ำเปล่านะคะ ก็จะใส่เข้าไป เรากินแบบนี้นะคะ ในทุกๆเช้านะคะ บางคนอาจจะช่วยไม่ได้แต่ คิดว่าช่วยได้เยอะ เริ่มปั่นได้เลย เป็นสีแดงแดง ให้มันละเอียดละเอียดหน่อย โอเค ได้แล้วนะคะ เป็นสีสวย เลย เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน แก้วก่อนนะจ๊ะ อันนี้เรากินได้ทุกวันจริงๆนะคะ ผลไม้อะไรที่มี เราปั่นได้หมดค่ะ กินได้หมด โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ แล้วค่ะ เช้าวันนี้นะคะ กับน้ำผลไม้ปั่น สีแดงสวยจังเลย สวยมากค่ะ อุ้ย ล้น ล้น เดี๋ยวกินก่อน จะได้เทให้หมด เอาให้หมดค่ะเสียดาย อร่อยนะคะทุกคน กินแบบนี้ ตลอดเลย ทุกวัน เดี๋ยวไปนั่งกินกันค่ะ นั่งกินอยู่หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวเราไปทำงานบ้านกัน อันนี้ก็ดีไปอย่างนะคะทุกคน ทำให้เราแบบสามารถกินผลไม้ได้ เยอะมากกว่าเดิมนะคะ สำหรับบางคนที่แบบว่า ไม่ชอบผลไม้น้ำผลไม้ที่มันเป็น ที่ปั่นแล้วมันมีกากนะคะ สามารถ แบบปั่นแบบแยกกากนะคะ บางคนเขาชอบกินแบบนั้นนะคะ แต่สำหรับเรานะคะ คือสามารถกินได้นะคะ หวานนะคะ หวานกล้วย หวานสับปะรดเข้าด้วยกันนะคะ ส่วนมากก็ ที่ประจำจริงๆคือจะเป็นสับปะรดนะคะ สับปะรดกับกล้วยนะคะ ส่วนวันไหนที่จะมีแบบว่ามี ออกไปตลาดเช้าแล้วเห็นแบบ พวกฝรั่ง พวกฝรั่ง พวกอะไรแก้วมังกรอะไรเงี้ย เราก็จะเอามาปั่นนะคะ แล้วแต่วัน ปกติถ้าเกิดว่าปั่นเยอะขนาดนี้นะคะ เราจะกินแบบแก้วหนึ่งนะคะ อยู่ที่บ้านตอนเช้านะคะ ก่อนออกไปทำงานแล้วก็ เราจะใส่เป็นขวดนะคะ ไปแช่ แล้วก็ช่วงสัก บ่ายๆ ค่อยกินอีกทีนึงนะคะ อร่อยดี วันไหนที่มีแบบพวกผักใบเขียวพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็จับปั่นรวมด้วยกัน ที่เห็นเป็นเคี้ยวๆนะคะ คือแบบว่ามันก็ปั่นละเอียดอยู่นะคะ แต่ว่าชอบแบบเนี้ย กึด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  แล้วก็ลองเคี้ยวดู ก็จะมีบางแบบชิ้นแบบ อย่าง พวก ที่มันปั่นไม่ละเอียดจริงๆเหลือนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็มันก็เป็นแบบ เคี้ยวกรึบๆดี อร่อยดี มันไม่ออกนะคะทุกคนเดี๋ยว เอาน้ำเปล่าไปใส่ หมดแล้วค่ะ แก้วหนึ่ง อร่อยดีกินแบบนี้ในทุกๆเช้านะคะ สำหรับใครที่แบบว่า กินผลไม้ไม่ได้เลยหรือว่า อยากเป็นแบบว่าดีท็อก ลำไส้นะคะ ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ มันก็ช่วยได้ดีนะคะ แต่ก่อนคือ การขับถ่ายของตัวเราเองอะของสีเองอะคือ ไม่ค่อยดีเนาะ พอมากินอันนี้ทุกเช้าทุกเช้าอย่างเงี้ย บางคือถ้าเกิดว่าไม่มีเลยคือเว้นไปวันหนึ่งคือไม่ได้กินอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็กินทุกๆเช้านะคะ ก่อนไปทำงานนะคะ เว้นเสาร์อาทิตย์ถ้ากลับศรีสะเกษเนี่ยคือไม่หิ้วเครื่องปั่นไปอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ เครื่องปั่นอยู่บุรีรัมย์ ก็ซื้อเป็นน้ำผลไม้ที่ ในตลาดที่เขามีขายกินอีก อย่างนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝาก ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปของสิด้วยนะคะ ฝากทุกคน เข้าไปติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ